ภาพทั้งหมดในคลิปนี้สร้างขึ้นด้วย AI เพื่อประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้น เสียงบรรยายเป็นเสียงจริงของผู้จัดทำค่ะ All image are AI generated for storytelling purpose only. One narration by the creator. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ วันนี้มาพบกับเงาปริศนาในหอพักเก่า เรื่องราวจะเป็นยังไง ตื่นเต้นแค่ไหนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ โรงเรียนประจำเก่าแก่กลางป่าสน เงียบงันในคืนฝนพรำ เสียงลมวูดวิว รอดเข้ามาจากทางหน้าต่างหอพักหญิง เสียงเคาะประตูก๊อก ก๊อก ก๊อก หลินที่กำลังจะปิดไฟบนเตียงชะงักทันที เธอหันมองหมอกรูมเมทที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ปลายเตียง เสียงนั้นดังมาจากห้อง 213 ห้องที่ถูกปิดตายมาหลายปี และไม่มีใครกล้าเข้าไปตั้งแต่เกิดเหตุสยองครั้งนั้น หมอก ได้ยินใช่ไหม หลินกระซิบเสียงสั่น หมอกวางหนังสือลงทันที ได้ยิน ใครจะไปอยู่ในห้องนั้นล่ะ แต่แทนที่เสียงจะหยุด มันกลับดังขึ้นรัว และหนักกว่าเดิม ก๊อก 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 เหมือนคนทุบประตูด้วยความหงุดหงิด ทั้งสองมองหน้ากัน ความกลัวแล่นไปทั่วตัว แต่ความอยากรู้อยากเห็นของหมอกมากกว่าเสมอ ไปดูปะ ถ้าไม่ไปเดี๋ยวมันก็เคาะทั้งคืนแบบนี้แหละ หลินหน้าซีด แต่ก็ยอมในที่สุด ทั้งคู่ค่อยๆเดินออกไปทางเดิน สลัวสลัวไฟทางเดินกระพริบเป็นจังหวะ ราวกับหายใจแผ่วๆของอาคารเก่าแก่ เมื่อเดินมาถึงห้อง 213 เสียงเคาะหยุดสนิท หลินกลืนก้อนอะไรบางอย่างลงคอ หมอกเอื้อมมือไปแตะลูกบิด แต่ทว่าประตูก็ดังแอด เปิดออกเองอย่างช้าๆ ภายในห้องมืดทึบเหมือนหลุมลึกไร้ก้นอากาศเย็นวาบ ราวกับเพิ่งเปิดฝาโลงศพ หลินจับแขนหมอกแน่นจนเจ็บ ไฟในห้องกระพริบสองสามครั้ง ก่อนจะปรากฏร่างเด็กนักเรียนหญิง ยืนอยู่ข้างหน้าต่าง หันหลังให้ทั้งสอง ร่างที่เหมือนถูกแขวนด้วยเส้นด้ายที่มองไม่เห็น พี่คะ หลินเรียกเสียงสั่น ร่างนั้นกลับไม่ตอบ แต่ก็ค่อยหันหน้าช้าๆ เหมือนข้อต่อกระดูกถูกง้างออกทีละมิลลิเมตร จนหันมาคบ เบ้าตากวงโบ มีของเหลวสีดำไหลเป็นสาย ปากฉีกกว้างผิดรูป และเสียงแหบแตกที่เหมือนมาจากหลุมศพดังขึ้น คืนนี้ออกมาหาฉันที ทันใดนั้น ไฟทั้งชั้นดับพรึบ เสียงกรีดร้องของหมอกกับหลินดังสะท้อนทั่วอาคาร และบางอย่างในห้อง 213 ก้าวออกมาช้าๆ นั่นคือเพียงจุดเริ่มต้น หลังจากไฟดับทั้งชั้น หมอกกับหลินวิ่งสุดแรงกลับเข้าห้อง ทั้งสองหอบหายใจ มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง หลินปิดประตูดังปัง หมอก เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ คนหรือ ไม่ใช่คนแน่นอนหลิน ตาแบบนั้นปากแบบนั้น ไม่มีทางเป็นคนได้หรอก เสียงลมพัดตีกรอบหน้าต่างดังหวิว แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองต้องหยุดหายใจคือเสียงกึกกึก เหมือนอะไรบางอย่างกำลังกระดึบอยู่บนพื้นทางเดินหน้าห้องของพวกเธอ หลินฟังเสียงนั้นด้วยความตื่นเต้นและตกใจ เสียงนั้นหยุดนิ่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์วางรองเท้า แล้วตามด้วยกลิ่นสูดลมหายใจลึกๆ เหมือนคนดมกลิ่น หมอกกระซิบเบาๆว่า มันอยู่ตรงหน้าห้องเราเอง เงาอะไรบางอย่างผ่านใต้ประตู เงานั้นดูเหมือนแขนใครสักคนที่ยืดยาวจนแตะพื้น หลินสั่นจนฟันกระทบกัน มันตามเรามาจากห้อง 213 แน่นอนเลยใช่ไหม เงานั้นขยับอีกครั้ง เสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังทะลุประตูราวกับมาจากหลังหู ไฟทั้งชั้นติดขึ้นมาเองทันที และทุกอย่างก็เงียบลง เงียบจนผิดปกติ ราวกับเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นเลย หมอกกับหลินมองหน้ากันทั้งสองรู้ดีว่าคืนนี้ไม่มีทางนอนหลับแน่ และเช้าวันต่อมา ทั้งตึกหอพักเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบ แต่ไม่มีใครพูดถึงไฟดับเมื่อคืน ไม่มีใครบอกว่าได้ยินเสียงกรีดร้อง ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งมีรุ่นพี่เดินมาหาหมอกและหลิน สีหน้าเธอซีดขาวเหมือนคนไม่ได้หลับมาหลายวัน เมื่อคืนพวกเธอไปแถวห้อง 213 ใช่ไหม หมอกกับหลินชะงักทันที รุ่นพี่เงยหน้าช้าๆ ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนนอนไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง อย่าไปยุ่งกับมันอีก เพราะถ้าวันแรกมันแค่ตาม คืนต่อไปมันจะเรียกชื่อของพวกเธอ หลังพูดจบ รุ่นพี่ก็เดินจากไปทันที แต่ที่ทำให้ทั้งสองขนลุกยิ่งกว่าคือประโยคสุดท้ายที่เธอทิ้งเอาไว้ เมื่อคืนมันเดินผ่านหน้าห้องฉันเหมือนกัน แต่ที่แย่คือมันเรียกชื่อใครบางคน หมอกกับหลินหันควับมามองหน้ากันหัวใจเต้นแรงแทบจะทะลุอก รุ่นพี่กระซิบเสียงเบาๆ มันเรียกชื่อหลิน ตั้งแต่รุ่นพี่บอกว่ามันเรียกชื่อหลิน ทั้งหมอกและหลินก็แทบไม่มีสมาธิเรียนทั้งวัน หลินหน้าเสียจนหมอคงคิดว่าเป็นไข้ แต่สิ่งที่เป็นจริงคือความกลัวที่ค่อยๆกัดกินทุกลมหายใจ ตกเย็นท้องฟ้าเริ่มมืดเร็วกว่าปกติ หมอกบอกให้หลินรีบกลับหอ แต่หลินกลับจ้องไปทางอาคารเรียนเก่า หมอก เรารู้สึกว่ามีคนเรียกเราอะ อย่าพูดแบบนั้น นั่นแหละที่มันต้องการให้เธอคิด หลินกำเสื้อหมอกแน่น และเสียงนั้นมันเหมือนเรียกจากข้างหลังนี่แหละ หมอกรีบพาหลินเดินออกมา แต่ก่อนจะถึงหอพัก ลมเย็นจัดวาบผ่านต้นคอเหมือนถูกลูบเบาๆ หลินหยุดหันหลังกลับดื้อๆ ทั้งที่ข้างหลังไม่มีใครอยู่เลย หมอกจับแขนเธอ อย่าแยกตัวจากเราอีกนะ เข้าใจไหม หลินพยักหน้า แต่แววตายังคงหวาดผวา เหมือนกำลังได้ยินบางอย่างที่หมอกไม่ได้ยิน คืนนั้นบรรยากาศในหอพักเงียบกว่าปกติจนน่ากลัว หมอกปิดไฟไวขึ้น และบอกหลินให้นอนเตียงเดียวกัน แต่หลินกลับจ้องไปที่ประตูห้องไม่กระพริบตาเลย หมอก ถ้าเรานอนหลับมันจะมาหาเราไหม ไม่มาหรอก เราอยู่ด้วยกันทั้งคน หมอกพยายามพูดให้หลินสบายใจ แต่ลึกๆ เธอเองก็รู้ว่าเธอไม่แน่ใจเลยสักนิด เวลาตี 2เสียงแอด แอด ดังขึ้น เหมือนลูกบิดประตูกำลังถูกหมุนอย่างช้าๆ หลินลืมตาฉับ เธอเขย่าแขนหมอก หมอก หมอก ประตูมัน หมอกลุกขึ้นทันที ทั้งห้องมืดสนิท มีเพียงแสงสลัวจากหน้าต่าง ประตูขยับเล็กน้อยเหมือนมีคนดันจากด้านนอก แล้วตามด้วยเสียงกระซิบ เสียงเด็กหญิงแหบๆ แต่นุ่มจนขนลุก หลิน เสียงเรียกชื่อของเธอดังจากใต้เตียง หลินชะงัก ร่างแข็งทื่อ หมอกคว้าหลอดไฟฉุกเฉินบนหัวเตียง เปิดส่องลงพื้นทันที ใต้เตียงว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นชิดหูหลินจนได้กลิ่นเน่าอบอวล ลงมาหาฉันสิหลิน หมอกคว้ามือหลินแน่น หลิน อย่ามองไปนะ ห้ามก้ม ห้าม แต่หลินกลับถูกดึงบางอย่างจากข้างล่าง แรงดึงเหมือนมือเย็นเชียบกำข้อเท้าเธอไว้แน่น หลินกรีดร้องสุดเสียง หมอกพยายามฉุดหลินขึ้น แต่แรงดึงจากใต้เตียงกลับแรงกว่า เหมือนมีคนสองสามคนช่วยกันลากเธอลงไป หลินถูกดึงจนหัวไหล่ติดขอบเตียง เล็บของเธอจิกที่ผ้าปูที่นอนจนเป็นทางยาว และก่อนที่ร่างของหลินจะถูกดึงลงไปครึ่งตัว เสียงกรีดร้องอันโหยหวนดังลั่นทั้งห้อง แล้วบางอย่างใต้เตียงก็ปล่อยเธออย่างกระทันหัน ราวกับถูกอะไรบางอย่างสั่งห้ามไว้ หลินหอบหายใจแทบขาดใจ หมอกกอดเพื่อนแน่นจนตัวสั่น ทั้งคู่ไม่กล้าพูดอะไรอีกเลยทั้งคืน แต่ก่อนตี 3เสียงกระซิบเย็นเยือกก็ดังขึ้นอีกครั้งจากใต้เตียง ช้าๆชัดๆคำเดียวกัน พรุ่งนี้เธอต้องมาหาฉัน ตั้งแต่คืนที่หลินถูกลากลงใต้เตียง ทั้งสองก็ไม่กล้านอนปิดไฟอีกเลย หมอกพยายามทำตัวเข้มแข็ง แต่ความกลัวเริ่มทำให้เธอคิดอะไรไม่สมเหตุสมผล คืนนั้นทั้งคู่ตัดสินใจนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะจนดึก เงียบๆจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน หลินมองกระจกบนโต๊ะเครื่องแป้งอย่างหวาดๆหมอก เรารู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในกระจกอะหมอกถอนหายใจ เฮ้ย นั่นแหละ เธอคิดมาก หมอกยังพูดไม่ทันจบ เสียงดังแต๊กเบาๆ ก็ดังจากหน้ากระจก เหมือนมีเล็บเคาะกระจกทีหนึ่ง หลินสะดุ้งจนเกือบล้มเก้าอี้ หมอกได้ยินไหม หมอกกำลังจะเอื้อมไปปิดผ้าคลุมกระจกแต่แล้วเธอก็ชะงัก เพราะในกระจกมีเด็กผู้หญิงผมเปียยืนอยู่หลังหลิน ทั้งๆที่ด้านหลังไม่มีใครเลย หมอกตัวแข็งทื่อ ดวงตากว้าง เธอสะกิดแขนหลินเบาๆ หลิน อย่าหันไปนะ หลินเริ่มร้องไห้ หมอกมันอยู่ข้างหลังเราใช่ไหมอะหมอกแทบพูดไม่ออก ใช่ แต่มันไม่ขยับ อย่าหันนะ เงาเด็กผู้หญิงในกระจกยิ้มช้าๆ ดวงตากวงโบเหมือนโพรงลึก มุมปากยกขึ้นจนแก้มปริเป็นเส้น หลินปิดหูร้องไห้สะอึกสะอื้น มันอยากให้เราหันไปไหมหมอก หมอกพยายามไม่ให้เสียงสั่น อย่า ถ้าเธอหันมันจะ ปึ้ง กระจกบนโต๊ะสั่นแรงราวกับมีบางอย่างตบมันเต็มแรง ภาพเด็กในกระจกหน้าเยเกบิดงอเหมือนกำลังโกรธจัด หลินกรีดร้อง หมอก หมอกคว้าผ้าคลุมกระจกเหวี่ยงใส่ทันที ภาพเด็กในกระจกหายวับไป แต่เสียงกระจกเหมือนถูกข่วนจากด้านในยังดังกรีดร้องไม่หยุด หมอกรีบดึงหลินให้ลงไปอยู่ใต้โต๊ะ บอกแล้วว่าไม่ให้หัน มันอยากลากเธอไป หลินตัวสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ มันบอกว่าคืนนี้ต้องไปหา หมอกดึงตัวเพื่อนมากอด ไม่ให้ไปไหนทั้งนั้น แต่ทันใดนั้นเองไฟในห้องก็ดับสนิท เสียงข่วนในกระจกหยุดทันที ตามด้วยเสียงฝีเท้าเด็กเล็กๆเดินช้าๆวนรอบโต๊ะที่ทั้งสองคนนั่งซ่อนอยู่ เสียงดังกึกกึก เสียงเล็บลากพื้น ดังตามมาราวกับเด็กคนนั้นกำลังเดินหาเหยื่อ หมอกกั้นหายใจ หลินเอามือปิดปากกลัวหลุดเสียงสะอื้น ฝีเท้าเดินมาหยุดหน้าโต๊ะพอดี และเสียงกระซิบเบาๆดังชิดใบหูของหลิน หลิน ออกมาสิ เรารออยู่ใต้เตียง หมอกกัดฟัน ไม่ออกไปไหนทั้งนั้น เสียงหัวเราะเด็กดังขึ้นในความมืด แหลมสูงสมเพชน่าขยะแขยง เหมือนหัวเราะใกล้หูทั้งสองพร้อมกัน จู่ๆไฟทั้งชั้นติดวาบและทุกอย่างก็หายไปเงียบสนิท เหมือนไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก หลินล้มลงกับพื้น หมอกประคองเพื่อนให้ลุก ทั้งคู่รู้ดีเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผีอาฆาต เด็กคนนั้นกำลังเอาคืน และสิ่งที่รออยู่คือบันไดไปสู่คืนสุดท้ายในบทจบ เช้าวันถัดมาหลินแทบลุกจากเตียงไม่ไหว รอยแดงรอบข้อเท้าขึ้นเป็นวงเหมือนรอยมือเด็กกำแน่น หมอต้องช่วยพยุงเพื่อนไปยังห้องพยาบาล แต่หลินกลับเอาแต่พูดเพ้อ มันบอกให้ไปหา ถ้าเราไม่ไปมันจะมาหาเราเอง หมอกเงียบเพราะเธอรู้ว่าคำพูดนี้ไม่ใช่แค่หลอน แต่เป็นคำเตือน ตอนเย็นรุ่นพี่คนเดิมเดินมาหาหมอกสีหน้าซีดหนักกว่าเดิม เธอสองคนต้องออกจากห้องนั้นคืนนี้ก่อนฟ้ามืด ไม่อย่างนั้น แต่ยังไม่ทันพูดจบ ประตูห้องน้ำหลังอาคารเรียนเก่าก็ดังปึ้ง โคมใหญ่ เสียงเหมือนคนทุบประตูด้วยแรงเกินมนุษย์ รุ่นพี่มองไปทางนั้น หน้าถอดสีจนแทบไม่มีเลือด มันรู้ว่าเราจะช่วยเธอ หมอกพาหลินรีบกลับหอพักระหว่างเดิน หลินเหมือนถูกบางอย่างดึงสายตาไปยังอาคารเรียนเก่าตลอด จนใกล้ถึงประตูหอพัก หลินก็หยุด หมอก เสียงมันอยู่ตรงนั้น ห้อง213มันรอเรา หมอกรู้ว่าห้ามยังไงหลินก็ไม่หยุด จึงตัดสินใจทำสิ่งเดียวที่คิดได้ งั้นเราไปด้วยกัน แต่ถ้ามีอะไรวิ่งเข้าหาเลยนะ เธอต้องวิ่ง ไม่ต้องรอเรา เข้าใจใช่ไหม หลินพยักหน้าทั้งที่ใบหน้าสั่นไปหมด คืนสุดท้ายสองคนเดินมาถึงหน้าห้อง 213 ประตูที่ควรปิดสนิทกลับแง้มเหมือนเปิดรอภายในห้องมืดสนิท มีกลิ่นอับเหมือนฝุ่นเก่าในตู้เสื้อผ้า หลินก้าวเข้าไปก่อน หมอกถือไฟฉายฉุกเฉินส่องตามหลังอย่างระแวง บนพื้นกลางห้องมีรอยเท้าเด็กเล็กๆ เต็มไปหมด รอยเท้าดำเหมือนมีโคลนหรือหมึกติดอยู่ และทั้งหมดมุ่งตรงไปยังใต้เตียง เสียงกระซิบดังขึ้นทันที เสียงที่หลินคุ้นจนฝังหู มาหาฉันแล้วเหรอ หลิน หลินทรุดลงนั่งกับพื้น เหมือนถูกแรงกดมองไม่เห็น บีบให้คุกเข่าน้ำตาไหลออกมาเองไม่รู้ตัว หมอกสบถไม่ให้เอาเพื่อนเราไปเด็ดขาด ทันทีที่หมอกส่องไฟฉายไปใต้เตียงภายที่ภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เด็กผู้หญิงชุดนักเรียนยับยุยี่เบ้าตากวงไร้ลูกตา ปากแหกกว้างจนฉีกถึงแก้มทางล่างเหมือนถูกทิ้งไว้นานจนแห้งกรัง แต่เธอยิ้มให้หมอก แล้วพูดเสียงแหบๆ ไม่เกี่ยวกับเธอ เราจะเอาหลินคืนมา หลินเริ่มถูกลากด้วยความเร็วรุนแรง เสียงมือขูดพื้นดังถี่ๆหมอกพุ่งคว้าเพื่อนสุดแรง ทั้งสองดึงกันราวกับเล่นชักเขย่อกับความตาย หมอกตะโกนลั่น แกต้องการอะไร ปล่อยเพื่อนเราสิ ผีเด็กหยุดลาก ใบหน้าเบี้ยวผิดรูปของเธอเงยขึ้นช้าๆก่อนจะพูดคำที่ไม่มีใครคาดคิด หลินไม่ช่วยเราในวันนั้น หลินน้ำตาคลอเธอส่ายหน้ารัวๆ ไม่นะ เธอไม่รู้เลยว่า เราไม่เห็นจริงๆ เราไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในนั้นน่ะ เด็กค่อยๆคลานออกจากใต้เตียง ท้องของเธอถลอกจนเห็นกระดูก เธอยกมือขึ้น สิ่งที่ถืออยู่คือริบบิ้นผมสีดำขาดครึ่งหนึ่ง ริบบิ้นของเรา เราเห็น แต่เธอหนี ภาพย้อนผุดขึ้นในหัวหลินทันทีตอนป.6 เธอเคยเห็นริบบิ้นเด็กผู้หญิงตกลงบันไดชั้น3วันนั้นได้ยินเสียงร้องเบาๆเหมือนมีเด็กตกไป แต่หลินกลัวครูเคยดุว่าชอบมโน หลินเลยไม่หันไปดู เด็กพูดช้าๆ ถ้าหลินช่วย เราคงไม่ตกลงไปคนเดียว หลินถึงกับร้องไห้สะอึกสะอื้น เราขอโทษ ขอร้อง เราขอโทษจริงๆ เด็กมองหลิน มือที่เคยบิดเป็นมุมประหลาดเริ่มคลายปากที่ฉีกเริ่มปิดลงช้าๆ แสงไฟฉายกระพริบแรง แล้วร่างเด็กก็ค่อยๆสลายเป็นเงาควันสีดำ ก่อนจะหายไปเหมือนละลายเข้ากับผนัง ทุกอย่างกลับมาเงียบ เหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย หลินเป็นลมไปคาอกของหมอก ส่วนหมอกทรุดนั่งด้วยน้ำตาไหล ทั้งความโล่งใจและความสยองทั้งหมด ร่วมกันถาโถม หลายวันต่อมาห้อง 213 ถูกปิดผนึกอีกครั้ง ครูใหญ่สั่งให้ติดกล้องวงจรปิดทั่วชั้น แต่กล้องหน้าห้อง 213 ไม่มีวันไหนที่ไม่บันทึกเงาของเด็กผู้หญิงยืนหันหลังอยู่หน้าประตู ในเวลาตี 2เป๊ะ แต่ที่ทำให้หมอกขนลุกที่สุดคือบางคืนเงานั้นยกมือขึ้น เหมือนกำลังโบกมือลา หรือไม่ก็บอกว่ายังไม่ไปไหน หลินตัดสินใจย้ายหอพัก แต่สุดท้ายก็สารภาพกับหมอกในคืนก่อนย้ายบอกว่า บางทีเวลาเราหลับ เรารู้สึกว่ามีเด็กตัวเล็กๆ นั่งปลายเตียงเหมือนรอให้เราหันไปยิ้มให้ หมอกได้แต่นิ่ง ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะในใจเธอเองก็รู้ดีว่าผีเด็กคนนั้นไม่เคยจากไปไหน เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นหรือไม่ ถ้ายังไงฝากคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง และอย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ